สวัสดีครับผม ผมโต้ง ไก่โต้งนะครับ ติดตามช่องยูทูบลุงไก่โต้งได้นะครับ พิมพ์ลุงไก่โต้งแล้วก็ขึ้นนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ นะ มีคลิปใหม่ๆ จะได้เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเรื่อยๆ นะครับ คลิป ผมจะเล่นแบบสายเวท สายนู่นนะครับ สายแบบทั่วไปนะครับ คือกินอาหาร กินอาหารปกติ กินเช้าเที่ยงเย็นปกติเนี่ย ไม่มีตัดไขมันอะไร กินปกตินะครับ แต่ผมเล่นมีวิ่งครึ่งชั่วโมง แล้วก็ไปฟิตอัพ เล่นกล้ามหน้าท้อง แล้วก็วิดพื้นนะครับ เล่นเหมือนทหารเลยนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่ง เดี๋ยวกดติดตามลุงไก่โต้งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตก่อนครับ ครับ
I love you.